รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันกับรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ที่นี่เพื่อนำเสนอต่อคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมเช่นเคยมีประเด็นข่าวสารเรื่องราวความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและนางสุวิมลเกษศรีบุรินทร์วัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับนายมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนางสาวยาติกาแก้วบริสุทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลกและภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมบูรณาการความร่วมมือการจัดการแสดงละครอิงประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบการแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์เทิดยศหยอกเกียรติมหาราชองค์นเรศราชาองค์ที่หนึ่งยุวราชาหงสาองค์ประกันองค์ที่สองศึกอโยธยายุพราชประกาศเอกราชธานีองค์ที่สามพระแสดงดาบคาบค่ายองค์อาจขึ้นครองราชสมบัติองค์ที่สี่ศึกชัยยานุภาพปราบหงสาองค์ที่ห้ากษัตริย์ผู้ทรงธรรมชินราชาคู่แผ่นดินวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญเที่ยวชมงานถนนสายวัฒนธรรมเลียบวัดเคียงวังณพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลก บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรเขตเลือกตั้งที่หนึ่งแทนตำแหน่งที่ว่างในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอสวีรวม สองร้อยแปดสิบ หน่วยโดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งกกต.ได้ลงมาที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาซึ่งได้มาที่หน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดอาคารโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภาตำบลท่าตะเภาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรพร้อมได้สัมภาษณ์แก่พี่น้องสื่อมวลชนที่ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งในครั้งนี้นายอิทธิพรกล่าวว่าจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้ สี่สิบแปด หน่วยโดยรวมเป็นไปตามปกติอย่างไรก็ตามมีการตรวจพบผู้กระทำผิดผู้มาใช้สิทธิ์ถ่ายบัตรลงคะแนนที่กาแล้วจำนวนห้ารายในพื้นที่อำเภอเมืองทั้งหมดซึ่งเป็นการกระทำผิดขัดต่อมาตรา เก้าสิบเจ็ด ของพรป.เลือกตั้งสส ซึ่งเจ้าที่รักษาความปลอดภัยตำรวจก็ได้จับกุมตัวส่งสถานีตำรวจดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องอื่นก็ไม่ได้รับการร้องเรียนอะไร ซึ่งการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นครั้งนี้ถือว่าเป็นจำนวนเยอะกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา โดยความจริงเราพยายามประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันโดยทั่วไปว่าการถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วผิดกฎหมาย หน้าหน่วยเลือกตั้งก็จะมีคำเตือนนี้อยู่แล้ว แต่เรื่องนี้เกิดตามข้อเท็จจริงก็มีห้าเรื่องมากกว่าที่เคยผ่านมา ส่วนเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในขณะนี้ยังไม่มีรายงาน มีแต่เพียงเรื่องของการถ่ายบัตรที่ลงคะแนน แต่จะนำไปสู่อะไรต้องขึ้นอยู่กับการไต่สวนสอบสวนด้วย ตำรวจสภ.สะเดาร่วมกับทหาร หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ห้า ตชด สี่สามเจ็ด และฝ่ายปกครองสะเดา นำโดยพันตำรวจเอกบันเทิงเหล่าเจริญ ผู้กำกับสภ.สะเดา พันเอกธนิตพลหงวิไล ผบชกรห้า นายสุรินทร์สุริยวงศ์ นายอำเภอสะเดา จับกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวน สิบสี่ คน เป็นชาย สิบเอ็ด คน หญิง สาม คน ซึ่งลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซ่อนตัวอยู่บริเวณป่ายางริมถนน พื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งหมอ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาจากการสอบสวนผ่านล่ามทราบว่าเดินทางมาจากเมืองทวายประเทศเมียนมา ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซีย ซึ่งต้องจ่ายค่าเดินทางให้นายหน้าคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยบอกว่าจะเข้าไปทำงานก่อสร้าง โดยเดินทางเข้ามาเมื่อวันพุธที่ สิบสอง มกราคม มาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มกราคม และวันนี้ สิบสี่ มกราคม มีผู้นำพาเดินทางต่อไปโดยใช้รถยนต์กระบะ โตโยต้าวีโก้สีขาว มาปล่อยทิ้งไว้ในสวนยางพาราพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งหมอ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา โดยผู้นำพาบอกให้รอจุดนี้ห้ามไปไหนและเงียบที่สุดเพื่อรอคนมารับเดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย แต่เจ้าที่คาดว่าชาวเมียนมาทั้ง สิบสี่ คนน่าจะถูกนายหน้าพามาหลอกลอยแพเอาไว้ เพราะจุดที่พบอยู่ห่างจากชายแดนไทยมาเลเซียราว สิบ กิโลเมตร จากปกติที่มักจะนำมาปล่อยทิ้งไว้ที่บริเวณพื้นที่ติดแนวชายแดนไทยมาเลเซีย เพราะสามารถเดินทางข้ามแดนได้ทันที เจ้าที่จึงได้ควบคุมทั้งหมด สิบสี่ คน ขยายผลไปยังกลุ่มผู้ค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติ ที่เชื่อว่ามีทั้งคนไทยและชาวมาเลเซียรวมทั้งนำชาวเมียนมาทั้ง สิบสี่ คนเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนต่อไป ที่เรือนปารุตวิภาวดีเพชรกรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ดร.สุรชัยทองแก้ว และนางสาวธิติรัตน์เจียมบุญศรี จัดพิธีมงคลสมรส โดยได้รับเกียรติจาก ดร.รัชนีพร พุกยาพร พุกกมาน อธิบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม ประธานในพิธีมงคลสมรสพร้อมด้วย ดร.ธนาสุขวารี ผู้ช่วยศาสตราจารย์คณบดี คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยศรีปทุม ดร.กมล จีราพงศ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์คณบดี คณะดิจิทัลมีเดีย มหาวิทยาลัยศรีปทุม นางสมใจทองแก้ว นางทองพูน เจียมบุญศรี และแขกผู้มีเกียรติ ส่วนภายในงานได้ทำพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีได้ทำพิธีแห่ขันหมากและพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ต่อจากนั้น สิบสองนาฬิกาเก้านาที ดอกเตอร์รัชนีพร พุกยาพร พุกกมาน อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม ประธานในพิธีมงคลสมรส ดอกเตอร์ธนาสุขวารี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ คณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยศรีปทุม ดอกเตอร์กมลจิราพงศ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ คณบดี คณะดิจิทัลมีเดีย ขึ้นบนเวทีกล่าวอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว และร่วมรับประทานอาหาร ส่วนด้านดรสุรชัยทองแก้ว และนางสาวธิติรัตน์เจียมบุญศรี ได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ร้อยตำรวจเอกหญิงสุชิรายะโกะพนักงานสอบสวนสภ.เบตงได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับห้า หมู่ที่ เก้า ตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา จึงได้ประสานองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนาะแมเราะ หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองเบตง และที่ว่าการอำเภอเบตง นำรถดับเพลิงจำนวนสามคันเข้าดับไฟ จุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว เปิดเป็นร้านรับซื้อของเก่า อยู่ริมถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตง บริเวณกิโลเมตรที่สิบ เจ้าที่ดับเพลิงเร่งระดมฉีดน้ำเพื่อดับไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดและเป็นบ้านไม้มีของเก่าอยู่เป็นจำนวนมากทั้งพลาสติกกล่องกระดาษจึงทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีบ้านที่อยู่ด้านข้างซึ่งก็เป็นบ้านไม้เปิดเป็นร้านขายของชำก็ต่างผวาขนข้าวของหนีกันอย่างอลหม่านเพราะเกรงว่าไฟนั้นจะลุกลามมาติดเจ้าที่จึงใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีสามารถที่จะดับไฟได้แต่ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆรวมถึงตัวบ้านถูกไฟเผาผลาญจนได้รับความเสียหายทั้งหมดแต่ยังโชคดีที่ไม่ลามไปติดบ้านข้างเคียงและไม่มีผู้เสียชีวิตหรือผู้ได้รับบาดเจ็บจากการสอบถามนายสบูหวันคงทองอายุ ห้าสิบสาม ปีเจ้าของบ้านเล่าว่าขณะเกิดเหตุตนเองอยู่ที่ร้านขายเสื้อผ้าตรงข้ามบ้านมีลูกสาวอายุ สิบสอง ปีกับหลานอยู่ภายในบ้านหลังจากที่ลูกสาวกับหลานได้ออกมาได้ประมาณ ห้า นาทีก็มีควันลอยขึ้นมาจากภายในตัวบ้านตนจะข้ามถนนไปดูซึ่งเวลาผ่านไปไม่นานก็เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วจนตนเองไม่สามารถที่จะเข้าไปขนข้าวของภายในบ้านได้เลยเบื้องต้นเจ้าที่คาดว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเพราะบ้านหลังดังกล่าวนั้นปลูกสร้างมานานแล้วสายไฟอาจชำรุดและเกิดการช็อตของระบบไฟฟ้าจนทำให้เกิดไฟไหม้ได้แต่ก็ต้องคอยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน สิบ ยะลาเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อย่างละเอียดอีกครั้งต่อไป สวนนงนุชพัทยานำโดยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยากล่าวถึงความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวโดยให้พนักงานของสวนนงนุชพัทยาเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามครบทุกคนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการให้บริการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวรวมทั้งยังสร้างบรรยากาศในรูปแบบไทยเที่ยวไทยให้กลับมาคึกคักอีกครั้งนายกำพลกล่าวว่าสวนนงนุชพัทยาเพื่อเป็นการให้ประชาชนได้กระตุ้นฉีดวัคซีนเข็มที่สามทางสวนนงนุชพัทยาได้มอบสิทธิพิเศษให้เข้าชมสวนฟรีสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสามเข็มแล้วเพียงแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนครบสามเข็มที่จุดบริการก่อนเข้าชมใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่สิบเก้ามกราคมถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ปีสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนยังไม่ครบ สาม เข็ม ให้ใช้โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ปี หกห้า ซื้อบัตรผ่านประตู หนึ่ง ท่านฟรี หนึ่ง ท่าน ใช้สิทธิ์ได้ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้สวนนงนุชพัทยาตอบสนองตามนโยบายของภาครัฐ เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ได้รับเครื่องหมาย เอช เอช เอ พัท เพราะพนักงานของสวนนงนุชพัทยา และพนักงานหน้าด่านที่ต้องพบเจอแขกทุกวันได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สาม ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่วิทยาลัยเทคนิคสตูล อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล นายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีการจัดงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสมพงษ์ พระชัย ศึกษาธิการจังหวัดสตูล นายประหยัดสุขี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล หัวหน้าหน่วยทางการศึกษาทุกสังกัดในจังหวัด คณะกรรมการครู ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกสังกัด และผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสตูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดสตูล ได้ร่วมกันจัดงานวันครูของจังหวัดสตูล จนเกิดผลสำเร็จด้วยดี และคณะกรรมการจัดงานวันครูได้ตระหนักถึงความสำคัญของครู จึงได้จัดพิธีรำลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ และยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษามีผู้ร่วมงานประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ประกอบไปด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสตูล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสตูล สำนักบริหารการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยชุมชนสตูล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และนักเรียนดีเด่น จำนวน แปดสิบแปด คน หัวหน้าหน่วยงานทางการศึกษา ผู้แทนหน่วยงานทางการศึกษา และคณะกรรมการจัดงาน จำนวน หกสิบสอง คน ซึ่งการจัดงานเป็นไปตามภายใต้มาตรการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลา ร่วมกับตำรวจสภ.ปะดังเบซา ชุดสืบสวนตมหก และชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา พันตำรวจโทพงศิริพิทักษ์ สวตมจังหวัดสงขลา จับกุมนายชัมสุดินโตดินอายุ สามสิบแปด ปี ชาวตำบลปูยู อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์ ซึ่งถูกศาลจังหวัดนาทวีออกหมายจับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และหลบหนีคดีนานกว่า เจ็ด ปี เข้าไปทำงานเป็นลูกเรือประมงในประเทศมาเลเซีย และในวันนี้ได้เดินทางกลับเข้าประเทศไทยทางด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดา จังหวัดสงขลา และถูกเจ้าที่ตรวจสอบพบและจับกุมได้คาด่านพรมแดนสะเดา สำหรับนายชัมสุดินเข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ในช่วงที่มีการลักลอบนำชาวโรฮิงญาเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และมีการทลายเครือข่ายค้ามนุษย์ครั้งใหญ่ในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา และมีการจับกุมทั้งนายทหารนักการเมือง และผู้ที่กว้างขวางในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลอีกหลายคน รวมถึงนายชัมสุดินก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ แต่ได้หลบหนีการจับกุมไปทำงานในประเทศมาเลเซียนานกว่า เจ็ด ปี ก่อนจะเดินทางกลับเข้ามาและถูกจับกุมในที่สุด ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online รวมถึงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทางสี่ช่องทางหลักด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ